สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราจะมาสอนปั๊มไลค์อีโมจินะครับ Facebook โดยเว็บ เค เอ็ม ที เอช นะครับผมก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหา เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะครับ เพื่อนๆก็จะเจอลิงก์กดเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานครั้งแรกนะครับผมให้เรามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ กดเข้ามาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลชื่อจริงนะครับรหัสผ่านไม่จำเป็นที่ต้องใช้ชื่อจริงก็ได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถใช้ Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้นะครับผม เมื่อเราสมัครกันแล้วเราก็มาลงชื่อเข้าใช้งานกันเลยครับ เมื่อเพื่อนลงชื่อเข้าใช้งานแล้วครับก็จะเจอหน้าเว็บแบบนี้นะครับผมสังเกตที่ด้านซ้ายมือนะครับก็จะรวมแท็บเครื่องมือต่างๆไว้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งซื้อนะครับเติมเงินติดต่อแอดมินก็จะอยู่ด้านนี้เลยนะครับผม มองมาที่ด้านบนขวานะครับก็จะเห็นยอดเงินในบัญชีเพื่อนนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกก็อาจจะยังไม่มีนะครับเรามาเติมเงินกันก่อน สำหรับการเติมเงินนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาคลิกที่เติมเงินทางด้านซ้ายมือนะครับผม ทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลายช่องทางนะครับในการเติมเงินนะครับไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ Code นะครับ ชิวเพย์ แอปธนาคาร อังเปา Wallet หรือคริปโตก็มีนะครับ การเติมนะครับใกล้เพื่อนๆนะ คลิกเข้าไปที่ทางเลือกที่เราจะเติมนะครับผมจะเอาเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะฮะ ก็เติมจำนวนเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงินทางเว็บไซต์นะครับก็จะแสดง คิว อาร์ Code ขึ้นมานะครับให้เราสแกนแล้วก็ชำระได้เลยนะครับ เมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่าครับ เพื่อนๆนะครับคลิกเข้ามาที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นหน้าต่างแบบนี้นะครับสังเกตที่ด้านบนจะแยกแพลตฟอร์มไว้ให้เราใช้ได้แบบง่ายๆนะครับวันนี้เราจะมาปั๊ม Facebook กันนะครับเรากดที่ Facebook เดินมาด้านล่างนะครับจะเจอช่องหมวดหมู่นะครับรับบริการคลิกที่หมวดหมู่นะครับแล้วก็หาหัวข้อที่เราต้องการนะครับวันนี้เราจะมาไลฟ์โพสต์อีโมจินะครับเราก็คลิกไปที่ไลฟ์โพสต์นะครับอีโมจิ มาที่ด้านล่างบริการนะครับก็จะเป็นอีโมจินะครับให้เราเลือกนะครับเพื่อนๆก็ลองเลือกได้เลยนะครับผม ผมจะเอาเป็น ว้าวแล้วกันนะครับผม มาช่องล่างนะครับเพื่อนๆก็จะเจอช่องลิงก์และปริมาณนะครับเพื่อนๆก็มา copy link นะครับปกติเพื่อนๆต้องการจะปั๊มนะครับ มาใส่ที่ช่องลิงก์เลยช่องปริมาณนะครับก็จะเป็นจำนวน ยอดที่เพื่อนๆปั๊มขึ้นมานะครับเพื่อนๆปั๊มร้อยก็ใส่ร้อยนะครับ กลายเป็นเพื่อนเข้ามาที่โพสต์นะครับ copy link นำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับ ใส่ปริมาณเข้าไป ผมใส่หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆก็ครบแล้วนะครับทางเว็บไซต์ก็จะโชว์ค่าบริการนะครับและระยะเวลาเฉลี่ยนะครับในการทำงานขึ้นมานะครับเพื่อนๆลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับ เพื่อนๆก็ครบแล้วก็กดสั่งซื้อเลยครับ เมื่อเพื่อนสั่งซื้อแล้วนะครับระบบก็จะโชว์ขึ้นมานะครับว่าได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะฮะแต่ถ้าหากเพื่อนๆนะครับต้องการที่จะเช็คสถานะออเดอร์นะครับเพื่อนๆสามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทางเว็บไซต์นะครับก็จะโชว์ออเดอร์ที่เพื่อนๆเพิ่งกดไปขึ้นมานะครับผมสถานะก็ขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะครับทางด้านซ้ายก็จะเป็นเลขออเดอร์นะครับเวลามีปัญหาอะไรก็มาก๊อปเลขออเดอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งให้แอดมินนะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆนะครับมีปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับไม่ว่าจะเป็นการสั่งออเดอร์หรือเติมเงินนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินได้นะครับโดยเข้ามาที่หน้าแรกเลยนะครับผม เพื่อนๆจะเห็นปุ่มที่เขียนว่าติดต่อแอดมินนะครับบริเวณด้านขวานะครับกดเข้าไปเพื่อนๆก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับผมก็ส่งเรื่องปัญหาของเพื่อนเข้าไปได้เลยนะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆนะครับอชอบใจนะครับบริการของทางเว็บไซต์นะฮะเพื่อนๆสามารถแนะนำให้เพื่อนของเพื่อนใช้งานได้นะครับผมโดยมากดที่แนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยครับ มีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมมาใช้งานกันนะครับ หรือจะกดที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาลองกดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับผม เรามาดูที่โพสต์กันดีกว่าครับ โดยตอนนี้นะครับอ่าโพสต์ก็มีอยู่อ่า ไลค์กับหัวใจนะครับอยู่ที่ยี่สิบหกนะครับผมเดี๋ยวเราลองมารีหน้าเฟซกันดูนะครับว่ายอดขึ้นหรือยังนะฮะ อ่าตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับเป็นยี่สิบหกอยู่นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปนะครับทางเว็บไซต์จะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในการเพิ่มยอดให้เรานะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาแล้วดีกว่านะครับ อ่ามาแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดอ่าไลค์อีโมจิให้เราแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับยอดไลค์อีโมจิเราก็ขึ้นมาที่อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับจากยี่สิบกว่าๆนะครับผมถ้าหากขึ้นเกินมาบ้างนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับทางเว็บไซต์เขาได้แถมการแถมให้นะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปนะครับเพื่อนๆขอฝากเว็บ เค เอ็ม เอ็ม จี เอช ไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมเข้ามาเข้าใช้งานกันนะ หรือจะกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ